ครับผมพร้อมแล้วครับ ครับ อะไรนะ
โอเคครับ
ครับ ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจ อย่างที่บอกว่าคือเราจะดีใจทุกครั้งเลยที่ที่แบรนด์บอกว่าแบรนด์เลือกเราเพราะว่าไลฟ์สไตล์แล้วก็แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราความเป็นตัวเราอ่ะมันเหมาะกับแบรนด์ซึ่งซึ่งเราดีใจมากๆที่รู้สึกว่าการเป็นตัวของตัวเองความเป็นเราอ่ะมันมันทำให้แบรนด์เนี่ยเลือกเราในใน part แบบเนี้ยครับไม่ไม่ใช่แบบเฮ้ยเรามีผลงานนู่นนี่แต่ว่ามันมันเลือกเพราะว่าความเป็นตัวเราตัวตนเราจริงๆแล้วก็เราก็จะมีมีแบบ passion ในในการทำสิ่งสิ่งนั้น
ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ความเป็น FILA กับวอคืออะไร
กระปรี้กระเปร่าลองลองสิ่งใหม่ๆแล้วก็แบบเนี่ยขนาดสัมภาษณ์ผมก็ยังวิ่งอยู่เลย
เอาเหรอวิ่งอยู่แล้วเหรอนะสับขาอยู่แล้วเป็น
เท้าผม เท้าผมยังวิ่งอยู่เลยนะ <laughs> ใช่เป็น
The Flash
The Flash ครับความกระฉับกระเฉง
เออ
ครับแล้วก็เราก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วแล้ว FILA ก็เป็นแบรนด์ที่แบบแฟชั่นสปอร์ตก็ก็รู้สึกว่าเหมาะกับเรามากๆครับ
ใส่ในชีวิตประจำวันแค่ไหนเวลา
ก็ก็ทุกวันนี้ใส่ใส่ทุกวันเลยออกไปก็ก็ใส่รองเท้า FILA ไปเล่นกีฬาอย่างเช่นไปเล่นเทนเทนนิส
เออ
หรือว่าไปไปใช้กีฬาที่ต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ใส่รองเท้าผ้าใบ FILA ครับเพราะว่าใส่สบายแล้วก็จริงๆแล้วเราเล่นเทนนิสแต่เราก็ใส่ FILA มาอยู่แล้วแต่พอมีมีหลายหลายคู่หลายหลายแบบเขาเรียกว่าหลายคอลเลกชันน่ะเราก็สนุกในการแต่งตัวไปตีเทนนิสมากขึ้น
ตอนนี้ออกจากบ้านไม่เคยไม่มี FILA ติดตัวเลย
ไม่มีต้องมีอย่างน้อยหนึ่งถึงสองชิ้นครับ
อืมถ้าสมมติแบบให้แนะนำแฟนๆเวลาเขา mix and match ส่วนของ FILA ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยอยากแนะนำยังไง
ผมว่าเป็นเป็นเสื้อเสื้อเขาเนี่ยมันมันมันน่ารักมากมันมันไม่ใช่สปอร์ตแบบสปอร์ตจ๋าแต่ว่าคนที่ใส่ไปเดินใช้ชีวิตประจำวันอ่ะก็ใส่ได้แล้วก็รองเท้าเขาน่ารักมากยิ่งคอลเลกชันใหม่เนี่ยคือคือน่ารักจริงๆครับอยากให้ลอง
อย่างใส่เวลาเวลาใส่แบบมีใส่ปั้นหม้ออะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีนะ
หรอ
มีมีครับ
มันปั้นสวยกว่าเดิมไหมเวลาเราใส่ FILA ปั้นหม้อ
มันมันก็ active กว่าเดิมอ่ะมันมันใส่แล้วรู้สึกมีพลัง
เอาหรอ
รู้สึกแบบการใช้แรง
เออ
เพิ่มขึ้นสามเท่า
อื มอบไปนางคือสวยเลย
สวยเลย สวยเลยฮะ
เออ นะอ่าโอเคงั้นฝากแบรนด์ FILA กับแฟนหน่อยค่ะ
ก็ก็ก็ฝากนะครับ FILA นะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ อาจจะเหมาะกับคุณแล้วก็ใส่แล้วมันจะรู้สึก active มากๆครับ อยากให้ลองไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะใส่เพื่อไปเล่นกีฬา
อืม
แต่ว่า FILA เนี่ยก็คือใส่ใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วก็รองเท้าเขาดีมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสจริงๆครับ
ใครใส่ออกมาจากบ้านนี่วอนวรรณรัตน์ปิดตาแน่นอน
ผม
ทัก
ผมหันเลย ใครใส่มาผมผมหันเลยเฮ้ยเป็นเป็นเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
อ่า เออ
ใช่
อ่าโอเคครับอ่ะถามถึงซีรีส์หน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จบไปแล้วปิดกล้อง
ยัง
จบแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่หมายหมายถึง
จบตอน
หมายว่าปิดกล้องไปแล้ว ก็เรียกได้ว่า ไปเช็ค feedback ดูรู้สึกว่าคนดูรู้สึกว่าเข้มข้น รู้สึกว่าเขาเขาเขาดูแล้วแบบตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันมันเข้มข้นมาก
อืม
แล้วมันมันครบรสมากๆครับ ก็ดีใจมากๆที่ที่กระแสตอบรับดีครับ
ช่วงคุณไปหายเหนื่อย
หืม
ช่วงคุณไปหายเหนื่อยยัง
ยังยังเหนื่อยอยู่ยังยังมีเหนื่อยตกค้างอยู่แต่ว่า
ยังผ่านเหนื่อยอยู่เหรอ
แต่ว่ารู้สึกมีกำลังใจแล้วรู้สึกดีใจมากๆ คือคือการเป็นนักแสดงอ่ะ แค่ผลลัพธ์คนดูชอบอ่ะ แค่แค่เนี้ยผมผมก็รู้สึกว่ามันสำเร็จในใจแล้วอะครับ แล้วก็นั่นแหละเป็นบทบทบาทใหม่แล้วก็ท้าทายมากๆ ก็คือพอทำออกมาแล้วมันกระแสตอบรับไปในทางบวกอะผมผมรู้สึกดีมากใจฟูครับ
เส้นทางใกล้แสงเหนือยังใกล้ยัง
เรียกได้ว่า
ได้กี่คะแนน
ก็ก็เปิดมาสอง อี พี ก็เทรนโลกสอง อี พี อ่ะที่หนึ่งเทรนโลกสอง อี พี เลยครับ ก็สุดยอดมากๆนะ คือคือไม่ได้คิดไม่ฝันเลยว่าว่าว่าเปิดมาสอง อี พี แล้วเราแบบเทรนโลกเลยสอง อี พี
เป้าหมายมันคือยังไงคะ
ต้อง
เออ
เป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายที่จะไปแสงเหนือ
ที่จะไปแสงเหนือได้
ก็คือก็คือไปท้าผู้จัดการไว้นะครับว่าถ้าเกิดได้เทรนโลกห้า
ได้
อี พี
อืม
เขาจะออกค่าใช้จ่ายการไปดูแสงเหนือให้กับเรานะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่า
ไปสองแล้ว
ใกล้แล้ว
อ่า
จริงๆจะนับจะนับ Final Trailer แล้วนะ
อ่า เออ
แต่ว่าสงสารเขาเพราะเพราะมันใกล้แล้ว
เออแล้วอย่างมีต่อรองไหมสมมติแบบทุก อี พี มันขึ้นล้านหมดอย่างเงี้ยมันจะได้มากกว่าแสนหนึ่งไหมยังไงไหม
เออเอาความ
แค่แค่ที่หนึ่งเทรนโลกเขาก็ปาดเหงื่อแล้วนะ
อ่า
ใช่ ก็ยังยังไม่มียังไม่มีการต่อรองใดๆก็พอพอซีรีส์มาเราก็แบบพร้อมใจกันดู แล้วก็คือคือเรายังชอบเลยอ่ะ คือชอบ character ชอบเนื้อเรื่องทุกอย่างของซีรีส์ Jack and Joker ครับ
เพราะเราได้ไปอ่าน
อ่ะแล้ว
feedback เขาบอกว่าคนนอกด้อมก็แบบดูกัน
อ่านอ่านครับอ่านเยอะเลย คือคือเราเวลาว่างเราหมกตัวอยู่กับ แฮชแท็ก Jack and Joker อี พี หนึ่ง อี พี สอง อะไรต่างๆ เยอะมากก็เห็นคนดูแบบมันเป็นซีรีส์แนวใหม่มากๆ คือเป็น comedy แล้วบางคนก็บอกว่า เออมันเป็นเบียว แต่เป็นเบียวที่สนุก
เออ
เออใช่เราเราตอนอ่านบทเราก็คิดอยู่เหมือนกันเฮ้ยนี่มันซีรีส์หรือมันแอนิเมะเนี่ย
อ่า
แต่แต่แต่พอเราเล่นไปแล้วเรารู้สึกว่าคนดูรู้สึกว่าดูแล้วมันสนุกอ่ะคือคือมันนั่นแหละประสบความสำเร็จแล้วครับ
อย่างนี้น้องอิน
เขามีวิเคราะห์ตัวละครด้วยนะว่าแบบทำไมคนนั้นต้องอย่างนั้นคนนั้นต้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
เขาแบบมีวิเคราะห์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยตามอะไรเราอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าทั้ง production ทั้งทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
คือคือเข้าเข้าใจเขาเลยว่าเขาต้องทำงานละเอียดกับแต่ละตัวละครมากๆ
อืม
การมีพื้นเพการปูปมอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันตอบทุกอย่างในในในการในการแสดงหรือว่าเนื้อเรื่องอยู่แล้วอะครับ ทุกคนจะเห็นแล้วก็เข้าใจเลยว่าชีวิตของตัวละครคนนี้ผ่านอะไรมาบ้าง คือคือเขาเรียกว่าแบ่งส่วน part ของตัวละครได้ดีมากๆครับ ทุกคนจะเข้าใจว่าตัวละครเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแจ็คกับโจ๊กเกอร์แต่ว่าหลาย ๆ ตัวก็มีปมชีวิตเหมือนกัน
อืม
ครับ
เราเพิ่งทิ้งท้ายไว้ล่าสุดหวานมากหมายถึงหน้าคุณหวานมาก
หวานมาก ผมไม่เคยโกหกอยู่แล้ว
เออ
ตอนตอนโพสต์ก่อนที่ อีพี
เออ
สองจะ on เนี่ยทุกคนไม่เชื่อผมนะครับว่าว่าตอนจบนั้นหวานมาก
อ่า เออ
อี พี แรกอาจจะขม แต่ว่าตอนจบ อี พี สองหวานแน่นอน ไม่มีใครเชื่อ
เออ เออ
สุดท้ายหวานจริงฮะ
เออ
หวานแบบเลิศ
เลิศเลย
เลิศ
ขอขออีกรอบนึงค่ะ
เลิศ
เออ
ค่าได้ค่า เอางี้
inner ตอนได้แต่งลุคนี้มันเป็นยังไงคะ
มาเลยครับ พอเราพอเราเริ่มเริ่มมีผมยาวอ่ะ
อ่า
มาแล้ว
มาละ
มาแล้ว มันจะเริ่มห่วงสวยกันแล้ว
เออ
ฮะ
ไม่เป็นพี่คนหล่อแล้วเหรอเป็นพี่คนสวยแบบ
ใช่คือ คือมันมันมันจริงๆต้องบอกว่า make makeup เขาเก่งมากๆแล้วก็
อืม
costume อะไรเขาเก่งมากๆ คืออย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันท้าทายความสามารถของผมมากตรงที่การปลอมตัวเป็นแต่ละ character เราต้องเป็นให้ชัดเจน แล้วก็ระยะเวลาในการถ่ายอ่ะบางทีบางทีไม่ได้ถ่ายเฉพาะตัวเนี้ย บางทีเราต้องสับเป็นโจ๊กเกอร์ในเวอร์ชันปกติอีก
อ่า
เออการทำงานกับตัวละครการที่ต้องต้องก่อนถ่ายทำเราต้อง sync กับตัวละครอ่ะ มันสำคัญสำหรับผมมาก
อ่า
ทุกคนในกองก็จะเห็นการกิริยาอะไรแปลกๆจากผมที่แบบตอนแต่งตัวเป็นการปลอมตัวแล้ว ผมก็จะทำแต่แต่นั้นมันคือมันคือมันคือความเข้าใจของผมว่าเวลาทำอย่างนั้นแล้วอ่ะเราจะเล่นได้เป็นตัวนั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มันหวานทะลุปิดกล้องบ้างไหมจ๊ะ
หืม
หวานเท่ารูปปิดกล้องไหมจ๊ะ
มันหวานทะลุปิดกล้องบ้างไหมจ๊ะ
อืมรอดู อี พี สามได้เลยครับ
มันมันแจ็คกว่านั้นอีก
อืม
รอดูได้เลยครับคอสอขออ่ะ
เออขอสอขอ
คอสอขอ